โตโน่บวช7 วันได้อะไรกลับมาเยอะตอนนี้พร้อมกลับมาลุยงานอีกครั้ง เช็คให้ชัวร์เบลล่ารานีเตือนภัยซิลิโคนเถื่อนอนันดาขอเคลียร์ดราม่าค่าตัวซื้อคอนโดพร้อมรถได้ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอยู่กับผมอูธีรยุทธ์แล้วก็คุณเอมสาธิดานะฮะจริง ๆ แล้วไม่ชอบความรู้สึกในวันที่แบบหลังหวยออกอะ
ทำไมคะมันเศร้าๆเหรอ
มันอิจฉาเมื่อเช้าขับรถมาฟังข่าวอุ๊ยเดี๋ยวคนนั้นถูก 30 ล้านคนนี้ถูก 60 ล้านแบบนี้นะ
แต่พี่หูไม่ซื้อก็ไม่ถูกหรอกคุณไม่ได้เล่นไง
จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อก็ติดดอยคริปโตไปหมดแล้ว
วันนี้ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะนอกจากจะหวยคริปโตแล้วคือเรื่องฝุ่น
ฮะ อ่ะใช่
รู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้นในทุกวันเลยตื่นมาแบบไม่ดีเลยอ่ะ
มีผลกระทบอย่างมากในแง่ของการหายใจของคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะว่าเช้านี้ม่วงหลายจุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ยังก็ฝากไว้ด้วยนะคะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันนะข่าวแรกของเราค่ะเรื่องราววันนี้มีเรื่องของคุณโตโน่มาฝากกันหลังจากที่บวช7วันตอนนี้เห็นเขาบอกว่าพร้อมกลับมาลุยงานในวงการบันเทิงแล้วนะคะเจอตัวก็ต้องสัมภาษณ์เรื่องนี้กันสักหน่อยนั่นเองนะคะโดยที่เขาเนี่ยจะบวชสั้นๆเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเป็นระยะเวลา7วันค่ะแต่ก็ได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยซึ่งหลังจากลาสิกขานะคะเจ้าตัวก็ขอพักงานไปอยู่อยุธยา1เดือนเพื่อซ้อมฟุตบอลแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะตามที่เคยสัญญาไว้รวมถึงใช้เวลาเนี่ยพักร่างกายแล้วก็จิตใจคุณโตโน่บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหนักมากแต่ตอนนี้พร้อมกลับมาลุยงานต่อแล้วนะคะโดยจะเริ่มโฟกัสที่งานเพลงก่อนเพราะคิวทัวร์คอนเสิร์ตเขาแน่นถึงเมษายนนะจ๊ะ
ครับ ว้าว อืม
นี่งานแน่นขนาดนี้ต้องถามหน่อยแล้วแบ่งเวลาให้กับหวานใจยังไงบ้างนะคะคุณนิชานั่นเองนะคะเจ้าตัวบอกว่ายังมีอยู่พยายามบริหารเวลาให้ลงตัวพร้อมยอมรับนะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีแอบตัดพ้อน้อยใจอยู่บ้างค่ะ
ก็หลังจากลาสิกขาออกมาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทำอะไรเลยก็ไปทำหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเราก็ตามที่สัญญากับทาง ทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะ ไปซ้อมร่วมกับทีมครับก็มีลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เราไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้มันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมาโหมัน หนักๆเยอะนะฮะ ตั้งแต่แบบต้นปีเลยนะตั้งแต่เรื่องของโมนะ มาจน เนี่ยไอ้เรื่องบทขุนพันธ์3อีกเสือดำนะครับ จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับว่ายน้ำอ่ะมันนอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไปพักจิตใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะ ลุยกับงานในปีนี้ก็มันได้ครบมาแล้ว ทำไงได้ ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในคอย support ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
ก็ต้องบริหารเวลาให้ดีๆเหมือนกันนะ
ครับ
balance ทั้งชีวิต
ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนงอนใช่ไหม
ชีวิตรักแล้วก็ชีวิตการทำงานค่ะ
ไม่นอกจากนี้ยังมีกีฬาด้วยไงพี่โน่นี่ก็คือทำหลายอย่างมากๆเลย
อืม หลายส่วน
แล้วก็ไหนจะท่าเต้นอีกเอาเวลาไปซ้อมท่าสตาร์ทมอไซค์อีกนะโห ยังจำได้ไม่ลืม
ค่ะ
<laughs> มาดูกันที่เบลล่ารานีกันบ้างนะครับเรียกว่าเป็นตัวแม่แห่งวงการทำบุญไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือเห็นเธอบอกว่าเนี่ยมีการนับยอดว่าอ่ะวัด
นับยอด
นับยอดจำนวนวัดในปีที่ผ่านมาที่ไปร่วมทำบุญก็คือมีทั้งร่วมบุญกับแฟนๆกับเพื่อนๆอย่างผมก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
จนเพื่อนๆเนี่ยก็เริ่มท้อแล้วทำจนท้อ
เพราะว่าหลายวัดเหลือเกินเพื่อนไม่ไหวนะ
มารัวมากเลยเพื่อนเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะเบลล่าก็บอกว่าเคยนับเล่นๆกับคุณแม่บอกว่าทำไปแล้วเนี่ย68
เออ
วัดด้วยกัน
อุ้ยสาธุนะต้องอนุโมทนาบุญด้วย
68 วัดลองหารออกมาต่อเดือนอะได้เท่าไหร่อะ
สมมุติเดือนหนึ่ง3วัดไม่เกิน
เกิน ก็คือ
<laughs> 5วัดอ่ะ
เดี๋ยวคิดเลขให้นะครับ ก็คือเธอบอกว่าไม่มี
<laughs>
limit นะในเรื่องของการทำบุญมากน้อยแค่ไหนเบลล่าก็แบบพร้อมทำเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะส่วนตัวก็มีหน่วยสกรีนให้ก่อนก็คือเหมือนแบบเดี๋ยวนี้มิดเยอะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวคนนั้นมาขอความช่วยเหลือคนนี้มาขอความช่วยเหลือ
มิจฉาชีพนะ
ใช่ก็เลยต้องแบบมีหน่วยสกรีนขึ้นมานะฮะแถมใครต้องการอะไรเธอมักจะโอนเงินช่วยนี่เขาขีดคำนี้
อุ้ย ขอไลน์เบลล่าหน่อยได้ไหมพี่อู
เดี๋ยวพี่ลองไลน์ไปดูก่อนฟังเสียงเบลล่าฮะ
คือใครบอกบุญมามีโอกาสก็ทำแหละค่ะ ก็เช็คค่ะเช็คแล้วก็ดูแหล่งที่เขาเรียกว่าอะไรคนบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครช่วยเช็คไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูกันกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กับแม่บุ๋มก็ทำอะไร ก็เราเห็นว่าตัวเราแบบเหมือนมีกำลังแหละโอ้เราก็อยากจะแบบช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ เพราะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายของตัวเบลด้วยแหละ คือแบบมีทรัพย์คือเพื่อแบบส่งต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ก็ทำหลากหลายค่ะทำทั้งวัดโรงพยาบาลทำกับโรงเรียนทำกับอะไรอย่างเงี้ย ลองนับกันดูกับคุณแม่เล่นๆที่เป็นแบบเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็ 68 ได้มั้ง วัด
<laughs> โอ้ต้องสาธุบุญด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปทำตามจะได้สวยแล้วก็มีงานปังๆแบบเบลล่านะ
เป็นไง สวยและรวยบุญนะ
จริงอีกหนึ่งข่าวค่ะที่หลายคนจับตามองเหมือนกันช่วงปลายปีที่แล้วคุณหนูได้ยินไหมมีข่าวกวาดล้างโรงงานเถื่อนผลิตซิลิโคน
ครับ
มีชื่อหลายๆคลินิกเข้าไปเกี่ยวนะคะหนึ่งในนั้นมีชื่อคุณเบลล่าไปด้วยเพราะว่ามีการเหลาซิลิโคนจมูกรุ่นเบลล่า
เป็นชื่อทรง
คือเป็นทรงยอดฮิตของ
เหมือน จะมีชื่อทรงผมลองทรงทรงนักเรียนอันนี้เป็นทรงจมูกแบบเบลล่า
ได้ หญิงไทยเขาจะฮิตกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะงานนี้เบลล่าบอกว่าดีใจนะที่มีคนแบบอยากสวยเหมือนเธอถึงขั้นเอาบล็อกหน้าไปให้คุณหมอทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ย้ำเลยว่าอยากให้ทุกคนดูดีๆถ้าเกิดเจอซิลิโคนเถื่อนเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ส่วนตัวเบลล่าบอกไม่ห่วงนะใครจะเอาหน้าเธอไปศัลยกรรมก็คือได้เลย
ครับผม
อุ้ยต้องดูกันดีๆนะคะ เรื่องถ้าจะทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูสถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะคะ ก็การทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องแบบ recheck ให้ดีๆ เพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบ ความปลอดภัยเนาะ ก็ต้องดีใจค่ะ เพราะว่านั่นคือเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่งเขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค ค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ ถ้าแบบเรามั่นใจที่จะไม่ทำอะไรเลย เราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไมก็ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้ไปทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา
รู้สึกไงว่าหน้าเราเป็นบล็อก
แต่อย่างที่บอกนะคะ ศึกษาดูข้อมูลดีๆนะคะ
ปังมากเราไม่ได้ทำบนหน้าใคร
อืม
ทำบนหน้าตัวเองคนอื่นไม่ต้องมาเดือดร้อน
ใช่ครับผมส่วนเมื่อกี้ตัวเลขที่บอกว่า68วัดใน1ปีเนี่ยหารออกมาแล้วก็คือตกเดือนละ 5.6 วัด
คุณมีจุดให้ด้วยนะ
5 วัดกว่าๆ
ปัดเศษนะคะ
ก็สัปดาห์ละ1วัดอะทั้งปีนี่แล้วก็เธอเองเป็นตัวแม่ของการ
ช่วง
F ของด้วยเหมือนกันช่วงนี้
ถูกต้องถ้าซื้อเยอะทำบุญเยอะเข้าไปนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีข่าวคุณมาริโอเพราะว่าเห็นว่าล่าสุดจันจิเขาไปฝากไข่มาเราเลยต้องถามว่าอุ้ย้เขาจะมี
มือไว ใช่ครับ โอ
plan วิวาหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ มาดูข่าวของพี่โอมาริโอกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าคุณจันจิเขาไปวาง
ครับ
plan ฝากไข่แล้วก็ฝากเรียบร้อยแล้วด้วยทีนี้พอฝ่ายหญิงฝากไข่เนี่ยคนเขาก็เหมือนคิดกันไปว่าเอ๊ะเขาจะมีข่าวดีหรือเปล่าเตรียมตัวสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าจันจิเขาก็เป็นเจ้าแม่รับช่อดอกไม้แทบทุกงานแต่งเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีข่าวดีให้เราได้ยินดีกับเขาเลยนะคะก่อนหน้านี้จันจิตื่นเต้นไม่น้อยค่ะหลังจากที่ฝากไข่ได้สำเร็จตามความตั้งใจนะคะทีนี้เจอตัวพี่โอค่ะในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องขุนพันสามเราก็ไม่พลาดแน่นอนนะข่าวของเราถามถึงเรื่องนี้ซะหน่อยนะคะแต่พี่โอบอกว่าเรื่องของการแต่งงานเนี่ยยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะทุกคน
อ๋อ ครับ
เขายืนยันเลยจะขอเดินหน้าทำงานก่อนนะคะ ส่วนที่จันจิไปฝากไข่นั้น เป็นการเตรียมตัววางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับการสร้างครอบครัวในอนาคตเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับก็ไปเที่ยวครับไม่เอาครับก็นานๆเราก็ทำงานมาทั้งปีอะไรเงี้ยครับก็เลยหาเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นประเทศที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากไปไม่หรอกครับก็ต่างคนต่างช่วยกันครับรู้ครับน้องเขาก็ปกติอยู่แล้วครับก็คือเรื่องของแบบผู้หญิงเขาก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับคือเขาก็วางแผนอนาคตแหละครับแต่ก็เราก็ไม่ได้แบบว่าแบบเจาะจงว่าต้องอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยยังครับก็ต่างคนต่างก็ยังทำงานอยู่น้องก็ยังมีงานที่ต้องทำเยอะผมก็ทำงานอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีครับ
หล่อ <laughs> คือ
เพลินไหม มองแล้วเคลิ้มนะพี่โออ่ะ
ทีมงานเปิดสัมภาษณ์ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวต่อไปเป็นข่าวของคุณอนันดานะฮะแต่ว่าขึ้นภาพพี่โอเหรอเพื่อ
ไม่ได้
<laughs> อีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เป็นข่าวของคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองนะครับคือคุณอนันดาเนี่ยเขาก็เล่นขุนพันธ์ด้วยใช่ไหมล่ะทีนี้เนี่ยก็มีการทำคอนเทนต์โดยเพจโรงหนังนะฮะเขาบอกว่า ค่าตัวของนักแสดงนำอย่างคุณอ้ำแล้วก็คุณอนันดาเนี่ยเป็นยังไงคือระบุว่าพี่เท่งอ่ะเคยบอกเอาไว้ว่าค่าตัวแม่อ้ำอ่ะสร้างหนังได้หนึ่งเรื่องส่วนค่าตัวของบักจ่อยอนันดาเนี่ยสามารถซื้อคอนโดแถวทองหล่อพร้อมกันนี้รถอีกหนึ่งคัน
โหดเหมือนกันนะคอนเทนต์
สำหรับการเล่นหนังหนึ่งเรื่อง
แล้วรู้สึกคอนเทนต์แบบนี้แอบแบบโหดกับใจคนอื่นเหมือนกัน
ทีนี้ดราม่ามา
ทัวร์ลงแน่นอนคุณ
ทัวร์ลงนะฮะกลิ่นควันรถทัวร์คุ้งไปหมดนะฮะก็มีชาวเน็ตตั้งคำถามว่าทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยจะช่วยให้คนอยากไปดูหนังจริงเหรอล่าสุดอนันดาก็ขอตอบนะฮะตอบถึงประเด็นนี้เจ้าตัวก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่พี่เท่งเนี่ยเขาแซวเล่นในวันบวงสรวงเฉยๆนะครับก็คืออำเล่นนั่นแหละคือถ้าได้ค่าตัวตามนั้นจริงนะพี่อนันดาบอกว่าคงมีคอนโดทั่วกรุงเทพแล้วแล้วก็ประกาศผ่านสื่อด้วยนะครับบอกว่ายินดีเป็นตัวแทนเดินหน้าเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมบันเทิงให้มีความเท่าเทียมกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนดราม่า เป็นประเด็นขึ้นมาบอกว่าค่าตัวของคนเบื้องหลังค่าตอบแทนเนี่ยมันไม่สมน้ำสมเนื้อมันน้อยเกินไปหรือเปล่า
ใช
ฟังเสียง่บักจ่อยซะหน่อยฮะ
คือมันเป็นแค่โจ๊ก ที่เขาแซวตั้งแต่ไอ้ วันบวงสรวงคือไอเดียของมันก็คือโอเวอร์อะไรมันไม่ใช่เรื่องจริงครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นี่ก็ดีสิครับ ผมเล่นหนังมา 30-40 เรื่อง ผมคงมีคอนโดอยู่ทั่วทั่วกรุงเทพแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะแต่ความไม่แฟร์ของค่าตอบแทนในวงการเนี้ย มันมีหลายเลเวลฮะคือถ้าสมมติว่าเราจะมามองกันแบบ พื้นๆแบบฉาบฉวยอย่างนี้แค่มาดูเป็นข่าวดราม่าเฉยๆเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์หรอก เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราจะมาแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย มันเป็นนโยบายมากกว่า เข้าใจไหมฮะ ต่างประเทศเขามีแบบองค์กรเหมือน SAG หรือเขามีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ protect คนในวงการใช่ไหมฮะ บ้านเรามีที่ไหน แต่ถ้าที่เราพูดเมื่อกี้นี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะ มาคุยกันเรื่องของ ความแฟร์ในวงการเนี่ย เรามานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่า อันนี้ผมยินดีที่จะคุยเป็นประเด็นที่แบบผมเคยบ่นมาแบบ มานานแสนนานแล้วล่ะว่าทำไมเราไม่มีแบบ องค์กรอะไรที่แบบมา save คนในทั้งไม่ใช่แค่ คนในวงการนักแสดงด้วยนะ มันมีสิทธิอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ
ต่ออีกที่อีกหนึ่งเรื่องของเรานะคะหลายคนรอฟังข่าวคุณพิงกี้อยู่ว่าเรื่องราวเธอเป็นยังไงเพราะก่อนหน้านี้มีดราม่าถอดกำไล EM อันนี้ภาพล่าสุดเลยคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่เธอออกจากเรือนจำนะคะก็เดินทางไปร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องกุมารค่ะ
โอ้วันนี้เช้านี้เลยใช่ไหมฮะสังเกตได้จากฝุ่นที่แบบมาแบบเต็มคาราเบลเหมือนกัน
ใช่แถวลาดพร้าว ใช่ณศิวาลัยสถานนะคะสวนลุมไนท์บาซาร์เวลา 8 โมงเช้าคือภาพส่งตรงมาเลยจากทีมงานของเรานะคะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะมีการติดต่อให้คุณพิงกี้เนี่ยเป็นนางเอกตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งก็คือก่อนเกิดเรื่องนี่นักข่าวก็คือเยอะมากแล้วก็ทุกๆคนก็ไปรอเธอแต่ทีนี้คุณผู้ชมพิงกี้ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะเนื่องจากหวั่นว่าจะมีผลกระทบต่อรูปคดีค่ะแต่ถ้าคำถามอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคดีของเธอเนี่ยเธอก็ยินดีตอบทุกเรื่องตามความเหมาะสมนั่นเอง
ครับ
ก็นั่นแหละนะตอนนี้ก็ต้องกลับมาทำงานแล้วก็มีการเปลี่ยนลุคตัดผมสั้น แต่ทางนี้ยังไงก็ตามเรื่องราวของ Forex เราก็ยังคงตามอยู่เพราะว่าผู้เสียหายในคดีนี้เยอะมากจริงๆอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นคนในวงการบันเทิงจะได้รับข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ก็คือได้ประกันตัวออกมาแล้วก็เพื่อที่จะมาดูความจริงต่อไป
ครับ ครับผมช่วงนี้พักกันก่อนในช่วงหน้ากลับมาดูเขาเรียกว่าแผนการสร้างหนังของฝั่ง DC แนวซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมนแบทแมนนะฮะเดี๋ยวจะมีข่าวของคุณเจมส์กันด้วยเป็นไงช่วงหน้าติดตามกันนะครับ ช่วงนี้เรากลับมาดูบันเทิงต่างประเทศกันนะฮะเป็นข่าวของคุณเจมส์กันกับทางค่าย DC คือ DC เนี่ยก็ทำหนังซูเปอร์ฮีโร่ออกมาแบทแมนซูเปอร์แมนโจ๊กเกอร์ทางฝั่งมาเวลเองก็มีแบบไอรอนแมนอะไรแบบนี้
แต่คุณเจมส์กันอะชื่อเขาอะถ้าคุณอะคือมาเวลนะ
สองค่ายเลย
<laughs>
ควบ 2 คือเจมส์กันเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับที่โด่งดังมาจากการกำกับ
เออ
Guardian of the Galaxy ทั้ง 3 ภาคเลยนะฮะ ก็คือจะมีมุกสอดแทรกมีความ
ตลก
ดำเนินเรื่องได้แบบสนุกอะ่ะ ก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโดนดิสนีย์ที่เป็นเหมือนแบบ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่ของที่ทำหนังมาเวลออกมาเนี่ยเขาไล่ออก เพราะว่าเจมส์กันเคยทวีต
อดีตของเขา
เกี่ยวกับการแบบคุกคามเด็กอะไรแบบนี้นะฮะปรากฏว่า เจมส์กันก็มาร่วมงานกับ DC แล้วทีนี้เนี่ย ดิสนีย์ก็กลับมาง้อนะ บอกว่าเฮ้ยกลับมาทำ Guardian เถอะในภาคที่ 3 ฝีมือดี
แสดงว่าฝีมือเขาต้องดีมากจริงๆนะ
นะครับ ล่าสุดเนี่ยมีการร่วมกันกำหนดทิศทางของค่ายหนัง DC Studio ด้วยนะครับ ก็คือกับคุณปีเตอร์ซันฟานประธานร่วมของ DC Studio นะ ก็ทั้งคู่ถูกเสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าในการกำหนดทิศทางโปรเจกต์ต่างๆของหนังและก็ซีรีส์จากค่าย DC ทั้งสองคนเนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกให้กับ DC เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้มีภาพยนตร์ออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนอย่างเรื่องล่าสุดก็ Black Adam ที่ The Rock ไปร่วมแสดง แต่ปรากฏว่ามีข่าวออกมา The Rock เหมือนจะไม่เล่นต่อ <coughs> เอายังไงล่ะทีนี้
ปรากฏการณ์ของ DC เยอะแยะมากมาย คุณผู้ชมมีแบทแมนโจ๊กเกอร์ด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเปิดตัวของ DC Studio ค่ะ จะนำเรื่องราวที่คุ้นเคยของซูเปอร์แมนนะคะ นั่นก็คือ Superman Legacy ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขียนโดยเจมส์กันเอง
อืม
เขียนเองด้วยกำกับด้วยนะคะ โดยมีกำหนดฉายวันที่ 11 กรกฎาคมในปี 2025 ค่ะ
ครับ นอกจากนี้ในปี 2025 เนี่ยนะฮะ จะมีการเปิดตัวแบทแมนใน Part 2 นะครับ ก็ Part 1 เราดูกันไปแล้วที่นำแสดงโดยโรเบิร์ตแพตตินสันหรือว่าแวมไพร์สุดหล่อจาก Twilight นั่นเอง ในแบทแมนเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือเล่าย้อนกลับไปในสมัยหนุ่มๆ ส่วนคนนี้เป็นชาแซมนะฮะ ชาแซมเราจะได้ดูกันในปีนี้นะครับ ในภาคที่มีชื่อว่า Fury of the Gods แล้วก็ยังมี The Flash ปีนี้เหมือนกัน Blue Beetle ก็ปีนี้แล้วก็ Aquaman The Lost Kingdom
โอ้ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยฮะ DC เขาก็ต้องการมาตีตลาดแหละ เพราะก่อนหน้านี้
สู้นะ
MCU หรือว่า Marvel ก็มาแรงมาก
คือ Marvel ก็ต้องยอมรับว่าครองตลาดหนังซูเปอร์ฮีโร่มาสักพัก DC เหมือนแบบทำออกมาก็โดนบ่นโดนด่าว่าเฮ้ยทำไม่ถึง
พล็อตไม่ดีอะไรไม่ดีบ้างแต่ว่า
อะไรแบบนี้
Marvel เขาก็โหดจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเขาเนาะกัปตันอเมริกาเอย Black Panther
Iron Man Spider-Man อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นค่ายคู่แข่ง
ทีมเขาแข็งแกร่ง
แต่เจมส์กันเนี่ยเหยียบเรือสองแคมทำสองค่ายเลย
ถูกต้องก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าทิศทางในปีนี้แล้วก็ต่อไปของ DC จะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ
ครับ
ต่อกันที่เรื่องซีรีส์กันบ้างดีกว่า เชื่อว่าถ้าใครมี Netflix ในบ้านต้องรู้จักซีรีส์เรื่องนี้นั่นคือ Bridgerton จะเป็นซีรีส์ย้อนยุคนิดนึง
รู้จัก Period
พีเรียดหน่อยของฝั่งอังกฤษนะคะ ทีนี้นักแสดงนำก็คือฟีบี้ แดนเวอร์เขาดังมากจากเรื่องนี้ เธอออกมาเผยนะคะ บอกว่าตัว character ของเธออาจจะไม่มีในซีซั่น3 ทีนี้คนก็ตกใจเพราะว่า
เอ้า
1 กับ2อ่ะเธอคือตัวหลักและตัวนำเป็นคนที่แบบตัวละครที่เราเองก็ช่วยลุ้นไปกับเธอนะคะ เธอก็บอกว่าฉันน่ะทำมา 2 ซีซั่นแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่ในซีซั่น3 อาจจะไม่มีตัวละครของฉันอยู่ด้วยนะคะ แต่ในอนาคตก็ยังไม่แน่หรอกนะคะ ยังไงฉันก็ตื่นเต้นกับซีซั่นใหม่นี้ ถึงแม้จะอยู่ในฐานะผู้ชมก็ตาม
โอ
นี่เธอ้ก็พูดไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าซีซั่นที่ 3 คุณผู้ชมจะเน้นไปที่เรื่องราวฉบับ friend zone นี่ฮิตเหมือนกันนะ
เฮ้ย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 
ฮิตเหมือนกันนะคะระหว่าง
เอาเรื่องราวของนายใบเฟิร์นมาเขียน
ไม่ใช่ <laughs> เพเนโลปี้กับคอลลินนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงถ่ายทำ production ยังไม่มีกำหนด premiere ฉายในตอนนี้ แต่เท่าที่คาดเดาก็คือปี 2023 นั่นเอง ซึ่งตามรายงานของสื่อค่ะแถลงว่า Bridgerton นะคะ ในซีซั่นแรกมีผู้ชมถึง 125 ล้านครัวเรือนทำให้เป็นซีรีส์ภาษาอังกฤษที่มีผู้ชมเข้าชมมากที่สุดใน Netflix นะคะภายใน 28 วันนั่นเอง ซึ่งถ้าใครคิดถึงผลงานของ d e n v e r นะคะก็สามารถเข้าไปชมได้ มีภาพยนตร์ที่เธอกำลังจะเล่นนี่โปรโมทอยู่ชื่อเรื่อง Fair Play ตอนนี้อยู่ในเทศกาลภาพยนตร์ Sundance นั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเธอเป็นตัวละครที่คนดูตั้งแต่ภาคแรกลุ้นให้เธอแต่งงานแบบชีวิตคือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานชีวิตเซ็กส์ของตัวละครหลายๆตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละครของเธอมันก็จะเป็นตัวเอกจริงๆก็ยังไม่รู้ทิศทางเหมือนกันว่าพอเป็นเรื่องของ
ครับ
friend zone ของอีกตัวละครหนึ่งจะออกมาเป็นยังไง
แต่ที่แน่ๆเธอสวยมาก
สวยมาก
นะทีนี้ทางทีมกำกับเขาจะทำไงเขียนบทให้ตายเหรอโดนวางยาพิษอย่างเงี้ยเหรอ
คือ <laughs> มันอาจจะเป็นคนเรื่องราวเป็นมันมีหลายคู่
อ๋อโอเค ก็แบบ
เป็นต่อเนื่อง
อยู่ๆจะไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาที่ลงให้เจอไง
คือไม่ถึงขั้นต้องตายมั้ง
อ๋อเหรออ๋อโอเคอาจจะแบบแต่งงานไปใช้ชีวิตมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สวยเนาะ คุณอู๋ชอบอย่างนี้รู้
โอ้ เรียกว่าในฝันเลยแหละฮะสเปคเลยนะ
ค่ะ เออ
อ่ะมาดูกันต่อนะฮะสำหรับอีกหนึ่งเรื่องใหญ่เมื่อปี 64 นะครับนักแสดงรุ่นใหญ่วัย 63 อย่างอเล็กซ์บาวินนะครับถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยไม่เจตนานะครับคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในกองถ่ายเขาก็ไปถ่ายหนังปรากฏว่ามีการใช้ปืนประกอบฉากแล้วเหมือนมีการทำปืนลั่นใส่นักแสดงแล้วก็เจ้าหน้าที่ในกองมีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง
ทำไมถึงใช้กระสุนจริงอันนี้และเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ใช่ ก็มีข้อมูลออกมาว่ากระสุนที่บรรจุอยู่ในปืนประกอบฉากกระบอกนั้นเนี่ยเป็นกระสุนจริงนะฮะทำให้ตัวคุณอเล็กเนี่ยก็โดนข้อหานี้ไปนะครับร่วมกับฮันนากูเทเรสลีดนะฮะก็คือเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่เหมือนเอาปืนมาเข้าฉากนั่นเองนะฮะเหตุการณ์นี้ก็คือยิงผู้ถ่ายทำภาพยนตร์อย่างฮาริน่าฮันซิตในกองถ่ายนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง
ผู้เชี่ยวชาญ
Rust ในปี 21 นั่นเองล่าสุดมีคนเห็นว่าคุณอเล็กเนี่ยถูกจับไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานอกอพาร์ตเมนต์ในแมนฮัตตันของเขานะฮะซึ่งตัวเขาเองก็ปฏิเสธความรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้ก็กล่าวว่าเขาอ่ะง้างปืนนะแต่ไม่ได้เหนี่ยวไกปืนแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของอีกคนนึงก็คือโกเทเรสที่โดนด้วยเหมือนกันในข้อหานี้นะฮะที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธถูกต้อง
ทำไมไม่เช็ค
เพื่อเหมือนแบบ ก่อนจะเข้าฉากมันก็ต้องเช็คว่าเฮ้ยในรังเพลิงป่ะมันมีกระสุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือเอ็มเคยเล่นซีรีส์ที่ต้องใช้ปืนเข้ามาเกี่ยวข้องคือเขาจะดูตลอดนะ
ครับ
แบบเคาะดูตลอดว่ากระสุนอยู่ไหมมีไหมใดๆนะคะเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เรายังคงต้องตามต่อเหมือนกันเพราะเห็นว่าคุณอเล็กซ์บอลวินเขาก็ยังคงไปไหนมาไหนได้ปกติด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ก็คือเดี๋ยวจะต่อสู้กันในชั้นศาลนั่นเองนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเอ็มอูไปก่อนป้องกันตัวกันด้วยนะกับฝุ่นนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ